กศน.ตำบลยอดแกง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินกศน.ตำบล ห้า ดีพรี่เมียม ประเมินเพื่อคงมาตรฐาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลยอดแกง เป็นฐานในการจัดกระบวนการเรียนการศึกษาให้กับนักศึกษากศน.ตำบลยอดแกง โดยตั้งอยู่ที่หมู่ที่สอง บ้านยอดแกง ตำบลยอดแกง อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ กศน.ตำบลยอดแกง ดำเนินงานภายใต้นโยบาย กศน.เพื่อประชาชน ก้าวใหม่ก้าวแห่งคุณภาพ ดำเนินงานภายใต้แกนนำของนายประชาคมผู้แล่นคู ผู้อำนวยการสกร.อำเภอนามน และมีบุคลากรในการขับเคลื่อนงานดังต่อไปนี้ หนึ่ง นางสาวกุมาริกาเครือวัน ตำแหน่งครูคศหนึ่ง สอง นางรัตดาวันพันลักษณ์ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน สาม นางกัญญาไร่บูรณ์ ครูกศน.ตำบล สี่ นายธีรพลดวิวัน ครูกศน.ตำบล นางทิพากร วิชาสวัสดิ์ ครูผู้สอนคนพิการ กศน.ตำบลยอดแกง ดำเนินงานภายใต้ตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดกระบวนการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher
ถ้าสัญญายังเอารัดเอาเปรียบศิลปินต่างชาติมากเกินไปแบบนี้ลิซ่าคงไม่ตอบแต่ถ้าสัญญาตกลงกัน
คณะครูกศน. ตำบลยอดแกง ได้ทำข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการดี เอ็ม ไอเอส โดยมีข้อมูลสถานที่ตั้ง ลักษณะพื้นที่ตั้ง พิกัดตำแหน่ง มีการจัดทำข้อมูลเว็บไซต์และแฟนเพจกศน.มีการรายงานผลข้อมูลพื้นฐานที่ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนคุณภาพ และแผนการปฏิบัติงานกศน.ตำบล มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลของพื้นที่ พร้อมทั้งการวิเคราะห์บริบทสภาพปัญหาและความจำเป็นที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำมาประกอบในการจัดทำแผนการปฏิบัติงานในระดับตำบล เพื่อเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานของครูและบุคลากร ตามจุดเน้นและนโยบายจากสำนักงานกศน.ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนด จำนวนผู้เรียนของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยกศน.ตำบลยอดแกง รับผิดชอบนักศึกษาประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบ คน โดยแบ่งเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน แปด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน หนึ่งร้อยแปด คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย มีการสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อร่วมกันจัดกระบวนการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาที่เหมาะสม มีการจัดทำข้อมูลครบถ้วนทั้ง สิบห้า รายการ อาทิเช่น แผนการเรียนรู้รายบุคคล แผนการเรียนรู้ปฏิทินการพบกลุ่ม ใบลงทะเบียนกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน บันทึกการติดตามผู้เรียนที่ไม่มาพบกลุ่ม มีการจัดทำการรายงานการจัดกิจกรรม รายงานติดตามผลผู้สำเร็จการศึกษา งานวิจัยชั้นเรียน ภาพถ่ายกิจกรรมต่างๆ กศน.ตำบลยอดแกง มีร้อยละผู้เข้าสอบปลายภาคเรียนที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดสี่ศูนย์ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครูกศนตำบลยอดแกง มีร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษา คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดสามสาม เมื่อเทียบกับจำนวนนักศึกษาที่คาดว่าจะจบ ร้อยละของการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คณะครูกศนตำบลยอดแกง มีการดำเนินงานจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนดังต่อไปนี้ ในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศนตำบลยอดแกง ดำเนินการจัดประถมนิเทศนักศึกษากศนตำบลยอดแกง ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศนตำบลยอดแกง ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะครูกศนตำบลยอดแกง ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาสำหรับนักศึกษากศน ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะครูกศนตำบลยอดแกง นำนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬากศนเกม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะครูกศนตำบลยอดแกง ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการเยาวชนรุ่นใหม่ รวมต้านภัยยาเสพติด ณ อาคารร่มโพกศนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศนตำบลยอดแกง นำนักศึกษาเข้าร่วมอบรมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยกับการเลือกตั้ง ณ อาคารร่มโพกศนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศนตำบลยอดแกง ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการคุณธรรมจริยธรรม น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสี่ด้าน ณ วัดอโศการาม ตำบลยอดแกง อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ ในระหว่างวันที่ สองถึงสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ค่ายวิชาการเพื่อพัฒนาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อาคารร่มโพกศนอำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ คณะครูกศนตำบลยอดแกง ยังนำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการกิจกรรมการแข่งขันกีฬา กศนร้อยแก่นสาร สปิริตมิตรภาพ สามัคคี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก การจัดการศึกษาต่อเนื่อง กศนตำบลยอดแกง ดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่องให้กับประชาชน โดยผ่านกิจกรรมและโครงการดังต่อไปนี้ ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มวิชาชีพระยะสั้นไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง จำนวน สิบสี่ กลุ่มดังต่อไปนี้ หลักสูตรการทำไข่เค็มสมุนไพรจำนวน สอง กลุ่ม กลุ่มเป้าหมาย สิบสอง คน ดำเนินงานได้ สิบสอง คน หลักสูตรการทำปลาร้าทรงเครื่องจำนวน หนึ่ง กลุ่ม กลุ่มเป้าหมาย หก คน ดำเนินงานได้ หก คน หลักสูตรการทำน้ำยาล้างจานจำนวน สี่ กลุ่ม กลุ่มเป้าหมาย ยี่สิบสี่ คน ดำเนินงานได้ ยี่สิบสี่ คน หลักสูตรการปลูกพืชผักปลอดสารพิษจำนวน ห้า กลุ่ม กลุ่มเป้าหมาย สามสิบ คน ดำเนินงานได้ สามสิบ คน หลักสูตรการเพาะเห็ดฟางจำนวน สอง กลุ่ม กลุ่มเป้าหมาย สิบสอง คน ดำเนินงานได้ สิบสอง คน ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรช่างเชื่อมโลหะจำนวน หนึ่ง กลุ่ม กลุ่มเป้าหมาย สิบเอ็ด คน ดำเนินงานได้ สิบเอ็ด คน ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.ตำบลยอดแกง ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการชุมชนปลอดภัยห่างไกลโควิด สิบเก้า ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำเนินการจัดกิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการสวนครัวพอเพียง สู้โควิด สิบเก้า ณ หอประชุมกศน.อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ป้องกันภัยและแก้ไขปัญหายาเสพติด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย คณะครูกศน.ตำบลยอดแกง ร่วมกันกับบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอนามน จัดกระบวนการเรียนการสอนและการส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัยดังต่อไปนี้ ในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงพื้นที่หมุนเวียนสื่อ และมอบสื่อการเรียนให้กับครอบครัวรักการอ่าน และนักศึกษาผู้พิการ เพื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ณ บ้านหนังสือชุมชน กศน.ตำบลยอดแกงในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.ตำบลยอดแกง ร่วมจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ เพื่อมอบของขวัญและรางวัลให้กับเด็กๆ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ องค์การบริหารส่วนตำบลยอดแกง ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Break Check In กศน.ตำบลยอดแกง ได้รับงบประมาณในการจัดสร้างอาคาร โดยมีสภาพอาคารสถานที่ที่มีความมั่นคง มีการจัดสัดส่วนและความปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อม ยึดหลัก ห้า ส สสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย และสะดุดตามีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของกศน.ตำบล ตามบริบทของพื้นที่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลายที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและการพบกลุ่ม และการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี การให้บริการอย่างเช่น Wi-Fi อินเทอร์เน็ต สื่อ การเรียนออนไลน์เป็นต้น มีจุดเช็คอินที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้ใช้บริการกศน.ตำบลยอดแกง มีการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย ที่มีผลงานเชิงประจักษ์โดดเด่น และมีการปฏิบัติงานที่ดี โดยได้รับรางวัล กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ระดับอำเภอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ และได้รับรางวัล กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเลขาธิการกศน.ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลยอดแกง มีการจัดทำภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ที่เป็นปัจจุบัน มีการจัดทำภาคีเครือข่ายในพื้นที่ เพื่อร่วมกันจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตมีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน อาสาสมัครกศน.ตำบล เพื่อเป็นการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต Best Practice ศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนา ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงปราชญ์ นายบุญชอบ ลีลานุช มีการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน ให้เกิดการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ที่หลากหลาย โดยใช้กศน.ตำบลเป็นฐานในการจัดกิจกรรมและการประสานงานกับภาคีเครือข่าย ในการจัดกิจกรรมที่เป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ให้ผู้เรียนได้แสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเอง โดยการลงมือปฏิบัติ และนายบุญชอบลีลานุช ยังได้รับรางวัลชมเชยประเภท ผู้นำชุมชนจิตอาสาดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับจังหวัดกาฬสินธุ์ กิจกรรมการประกวดการขยายผลโครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation คณะครูกศน.ตำบลยอดแกง มีการนำเทคโนโลยีนวัตกรรม มาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ผ่านกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการทำน้ำยาล้างจาน เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต และเป็นแนวทางในการพัฒนาต่อยอด จากวัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชนคือมะนาว เพราะชาวบ้านยอดแกงส่วนใหญ่ปลูกมะนาว เพื่อการบริโภคอุปโภคเองในบ้าน จึงทำให้มีผลผลิตจำนวนมาก คณะครูกศนตำบลยอดแกง จึงได้ลงพื้นที่ทำการสำรวจ และสำรวจความต้องการของการใช้ แต่ละบ้านจะใช้น้ำยาล้างจานในการทำความสะอาดจานที่บ้าน จึงได้เกิดแนวคิดในการจัดทำโครงการหลักสูตรศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการทำน้ำยาล้างจานขึ้น และได้รับกลุ่มสนใจจำนวนมาก โดยกศนตำบลยอดแกงดำเนินการแล้วจำนวนสี่กลุ่ม